ค่ะ
อยากถามในฐานะเป็นตัวแทนของผู้ใช้รถนะ
อืม
GWM ยังไหวอยู่ใช่ไหมในประเทศไทยพี่
โอ้โห
อย่างรถพลังงานใหม่โดยเฉพาะรถ EV เนี่ยปัญหาตอนนี้เยอะมากก็คือเรื่องของหลานการขาย
อืม ค่ะ ก็ต้องยอมรับว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยของเราเองเนี่ยอาจจะมีความเงียบ partner บางท่านนะคะบางรายก็ได้ออกจากแบรนด์ของเราไป
แล้วพี่คิดว่าอะไรจะเป็นจุดแข็งที่ทำให้ดีลเลอร์ยังอยากอยู่กับพี่ฮะ
ขอบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเราไม่ใช่รถที่ราคาถูกที่สุดนะคะแต่พี่เชื่อว่าเราเป็นรถคันหนึ่งที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดค่ะ
โอ้โห โยสวัสดีครับผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ GWM StarTech สวนหลวงนะครับ นัดพูดคุยกับผู้บริหารของทาง Great Wall Motor ประเทศไทยนะครับ ต้องบอกว่าที่ผ่านมานะฮะ Great Wall Motor ในฐานะที่ทำตลาดเข้ามาก่อน วันนี้เจอคู่แข่งเข้ามารุกหนักหลายแบรนด์นะ ต้องบอกว่าเป็น 10 นะครับ ซึ่งก็ทำให้ต้องปรับตัวปีที่แล้วต้องบอกเงียบมากๆเลยนะฮะ ก็เลยมีคำถามว่าเฮ้ยยังไหวอยู่หรือเปล่า และปีนี้จะมีอะไรสู้ได้บ้างนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันแบบ Exclusive กับผู้บริหารของทาง GWM Thailand กันนะครับ เพื่อเสียเวลาเราเข้าข้างในกันเลยดีกว่า สวัสดีครับพี่กิ่งครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะต้องขออนุญาตแนะนำนะครับ นี่พี่กิ่งนะครับ สุพลางอนุชะปรีดานะครับผอ.ฝ่ายสื่อสารองค์กรของ Great Wall Motor ประเทศไทยครับ
ค่ะเวลตอนนี้เราจะเรียกว่า GWM Thailand แล้ว
โอ้โห เรียกแบบตัวย่อแล้ว
ตัวย่อแล้ว GWM
โอเค โอ้โหนี่คำถามแรกที่ผมบอกว่าอยากถามในฐานะเป็นตัวแทนของผู้ใช้รถนะ
ค่ะ ค่ะ อืม อือหือ
GWM ยังไหวอยู่ใช่ไหมในประเทศไทยพี่
โอ้โหขอบอกยืนยันนั่งยันและนอนยันเลยว่าไหวแน่นอนค่ะ
ยังไหวอยู่นะ
ไหวแน่นอนค่ะไหวแน่นอนค่ะเวล
โอ้โหวันนี้ต้อง บอกว่ามีคนหลายคนเป็นห่วงนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผมเองที่ออก H6 ไป
ค่ะ
แล้วก็ป้าข้างบ้าน <laughs> ก็เป็นห่วงแล้วกันว่าเฮ้ยมันโอเคไหมเพราะวันนี้คำถามที่เราจะเจอเรื่องของความเชื่อมั่นมากๆว่าซื้อรถไปแล้วเนี่ยเขาจะทิ้งเราไหมจะแพ้เราหรือเปล่าอีก 3-5 ปีเขาจะอยู่เราไหมทีนี้ผมอยากเริ่มด้วยคำถามว่าที่ผ่านมา
อืม ค่ะ โอเค อืม
Great Wall Motor ทำอะไรมาบ้างเพราะเห็นบอกว่ามาตั้งแต่ยุคแรกๆเลยจ้ะพี่ปี 65
โอเคใช่ค่ะจริงๆแล้ว Great Wall Motor มาในประเทศไทยเกือบ5ปีแล้วอันนี้เราเข้าสู่ปีที่5ของการดำเนินธุรกิจในประเทศไทยแล้วนะคะเรามีการตั้งโรงงานเนอะที่โรงงานจังหวัดระยองนะคะเรามีการขยายเครือข่ายผู้จำหน่ายนะคะและเราก็มีฐานลูกค้านะคะที่ค่อนข้าง
ปีที่5 นะ ครับ
solid นะคะประมาณ 35,000 คน
3
แล้วในปัจจุบันนี้นะคะเมื่อสิ้นสุดปี 2024 และนอกจากนี้เนี่ยคือเรายังนำตัวส่วนของตัวรถยนต์ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ามาให้คนไทยได้สัมผัสเป็น แรกๆเลยแบรนด์แรกๆเลยทีเดียวถ้าเวลจำได้
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้านะฮะเจ้าตัว Ora Good Cat น้องแมว
ใช่
หรือตัว Hybrid H6 นะฮะที่เป็นบอกโหรถไซส์ใหญ่นะครับ
Haval H6 ใช่ใช่
ที่เรียกว่าเฮ้ยมันเทียบไซส์กับพวกรถ 7 ที่นั่งได้เลยอ่ะและเป็นขุมพลังไฮบริดเรียกได้ว่าเป็น
ค่ะ ใช่
first mover ที่สร้าง Ecosystem วันนี้ผมได้ยินว่าพี่กิ่งบอกว่าอ้าวเรามีสร้างโรงงาน
มีสร้างโรงงานนะคะเรามีการนำตรงส่วนของตัวพันธมิตรทางธุรกิจนะคะที่เป็น Ecosystem ของรถยนต์นะคะเข้ามาลงทุนสร้างงานสร้างรายได้ในประเทศไทยเราเป็นบริษัทที่นำมาทั้งหมด
อืม
5 บริษัทและ 5 โรงงานนะคะไม่ว่าจะเป็น
อืม
S-Wo นะคะที่เวลเพิ่งไปมานะคะโรงงานแบตเตอรี่ไฮเซ็ตที่เป็นโรงงานเครื่องยนต์
โรงงานแบตเตอรี่ ครับ
นะคะในส่วนของตัวไม้นะคะทำสายไฟระบบสายไฟภายในรถโนโบนะคะทำเรื่องเบาะและประดับยนต์ต่างๆนานาแล้วก็อันสุดท้าย
อืม
Exquisite ทำแชสซี
เรียกได้ว่าคือไม่ได้มาแค่ตั้งโรงงานแต่มาสร้าง
ใช่
Ecosystem
ถูกต้อง
ของยานยนต์สมัยใหม่ของรถยนต์ไฟฟ้าด้วยเพราะทุกอย่างมันใหม่หมดเพราะบ้านเราเป็นแค่ฐานรถน้ำมันอย่างเดียววันนี้กำลังจะสร้างเป็นฐานยานยนต์สมัยใหม่ซึ่งบ้านเราไม่ได้มีฐานไม่ได้มีโน้ตฮาวตรงนั้น
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ถูกต้องถูกต้อง ใช่ค่ะถ้าเราไม่คิดที่จะอยู่ในประเทศไทยในระยะยาวเราคงไม่นำ partner ตั้ง5 partner ซึ่งเป็น partner หลักของเราเนี่ยเข้ามาลงทุนในประเทศไทยแล้วค่ะ
แสดงว่าอันนี้คือมองไว้ยาวๆอยู่แล้ว
มองยาวแล้วอย่างที่สำคัญคือเมื่อปีที่แล้วที่เชื่อว่าทางคุณปาร์เกอร์ฉีนะคะก็ได้มาบินตรงนะคะจากทาง headquarter มาที่เมืองไทย
ครับ
สร้างความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยนะคะจะเป็นประเทศที่เป็น strategic country และจะเป็นประเทศที่เป็น
อืม
hub ของการส่งออกไปยังประเทศต่างๆที่ทำพวงมาลัยขวาของ Great Wall Motor ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
โอ้ฟังแล้วก็อุ่นใจนะครับว่าโอ้โหเขามองไทยเนี่ยเป็นฮับของอาเซียนเลยก็ได้เอาจริงนะแน่นอนนะมันอยู่กันยาวๆนะครับทีนี้ในพูดถึงฐานผลิตบ้านเราแล้วนะครับวันนี้เนี่ย Great Wall Motor ทำรถรุ่นไหนขายในบ้านเราบ้าง
โอเค เรามีทั้งหมด 4 แบรนด์นะคะเวลซึ่งเป็นแบรนด์ไม่ว่าจะเป็น
อ่า
GWM Haval นะคะ GWM ตัว
อ่า
Ora ตัว Tank นะคะแล้วก็ล่าสุดก็คือเป็น
อ่าครับ ครับ
Poer เดี๋ยวตามที่มาทางนี้เลยมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ
อ่าครับพี่
อันนี้เนาะสีส้มสะดุดตา GWM Tank 300 นะคะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของตัวเป็น SUV Off-road ที่สมรรถนะสูงนะคะเน้นกับพละกำลังนะคะรวมถึงดีไซน์แล้วก็ตรงส่วนตัวความสามารถในการขับขี่
อ่า อ๋อ
Off-road
ครับก็คือเลี้ยงบึกบึกลุยลุย
ลุยๆ ใช่
ใบแบนแท้งเลย
ค่ะใช่แล้วปีนี้เราจะมีเอาเครื่องยนต์ดีเซลเข้ามาเสริมทัพ
อ่า อืม
ค่ะให้กับคนไทยได้สัมผัสกันด้วย
ซึ่งมันก็ทำให้คนที่แบบเฮ้ยอยากจะใช้ลุยๆก็เขาเรียกว่าสนใจโดยเฉพาะที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะเพราะรู้สึกว่ามันทนทานมากขึ้น
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วด้านนี้เป็น
แล้วตัวนี้พี่
Haval นะคะรุ่นนี้ Haval Jolion นะคะ Sport
อืม
ซึ่งเป็นรุ่นหนึ่งที่แบบว่าเป็นรุ่นที่ทำ volume ให้กับทาง Great Wall Motor เลยทีเดียวนะคะก็อันนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเราในตระกูล
อ่า
Haval เรามี Haval H6 นะคะซึ่งเป็นไฮบริดและ
อ่า
Plug-in Hybrid
โอ
ซึ่ง้ ในปีนี้และเร็วๆนี้นะคะเราจะมีการเปิดตัวรุ่นที่เป็น Model Year 2025 ด้วย
โหก็ขายมานานแล้วเพราะต้องขายตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะยุคแรก
ใช่ค่ะตั้งแต่ปี
น่าจะ 20 21 ช่วงนั้นช่วงแรกๆก็คือถ้าเป็น
2021 ใช่ค่ะที่เราเปิดตัวไปเราเป็นการ
SUV ก็คือเป็นแบรนด์ Haval ทั้งหมด
Haval ทั้งหมด แต่ถ้าเกิดเป็นรถไฟฟ้านะคะรถยนต์ไฟฟ้า
อ่า
100% ก็จะเป็นแบรนด์ Ora
ตัวนี้อันนี้
นะคะตรงนี้เป็น Ora 07 ค่ะเวล
แมวใหญ่นะ
แมวใหญ่นะคะ แล้วก็ Ora Good Cat ซึ่งเป็นน้องแมวแมวเล็กนะคะ
อ่า
เจ้าเหมียวไฟฟ้า ซึ่งเหมือนกับว่าเป็นขวัญใจคนไทยเลยทีเดียวกิ่งเชื่อว่าหลายๆคนจะชื่นชอบนะคะน้องแมวของเรา
ครับ โอ้นี่ฮะตัวนี้นะครับขออนุญาตไปดูนะฮะนี่
ใช่ค่ะ
Ora Good Cat นะครับ
ซึ่งสีนี้เป็นสีที่อะไรที่ขายดีมากนะคะ อันดับหนึ่งเลยทีเดียวตัว beige brown
นี่นะฮะนี่เราอยากให้ดูดีไซน์นะครับมันเป็นรถที่เป็นมีความเป็น
ค่ะ
timeless design เหมือนอารมณ์เหมือนแบบรถเต่าอันนี้แต่มันเป็นรถไฟฟ้า มันมีความโค้งมนสวยงามนะฮะ
รถไฟฟ้า แต่ไม่ใช่แค่สวยอย่างไงคะนะคะ แค่นั้นนะคะเวล จริงๆแล้วตัวรถคันนี้เนี่ยมองข้างนอกดูเหมือนเล็ก แต่ถ้าเกิดใกล้เข้าไปนั่งข้างในเนี่ยจะรู้เลยว่าน้องไม่ได้เล็กนะคะแล้วเราใส่เทคโนโลยีจัดเต็มทางด้านในแง่ของความสะดวกสบายและความปลอดภัย
อ่ะ อ่า อ่ะ
บอกเลยว่าน้องคนนี้น้องตนนี้คือเป็นอันดับหนึ่งในแง่ของตัวความปลอดภัย
อืม
เพราะว่าน้องน้องไม่ว่าจะผ่านน้ำท่วมนะคะ
อืม
น้องผ่านไฟไหม้
อืม
น้องผ่านการชนหนัก
ครับ
พวกนั้นน้องผ่านมาหมดแล้ว
โหนี่ผมไป test มาแล้วนะฮะก็ยังบอกเลยนะครับแบตของ Ora Good Cat อึดจริงๆและคันนี้ก็ผลิตในประเทศไทย
ผลิตในประเทศไทยแล้วค่ะใช่
นี่นะฮะนี่ว่านี่คือเป็นหลักฐานสำคัญนะครับว่ารถไฟฟ้ารถที่ Great Wall มาทำตลาดส่วนใหญ่ผลิตในประเทศไทยแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้นะครับผมก็อยากมาถามคำถามสำคัญนะครับว่าวันนี้เราจะเห็นว่าถ้าพูดถึง
อืม
Product การแข่งขันแน่นอนวันนี้เรามีค่ายที่มันถ้าช่วงแรกๆอาจจะไม่ได้เยอะแต่วันนี้เรามีค่ายรถยนต์ไฟฟ้าโอ้โหรักเขาเรียกว่ายกมือยกเท้านับแล้วมันเยอะมาก
ค่ะ อืม เยอะมากจริงๆค่ะ
โดยแน่นอนพอมันเยอะเนี่ยมันจะมีการแข่งขันเรื่องของราคาแน่นอน
อืม อืม
พี่คิดว่ามีกลยุทธ์อะไรที่จะทำให้การแข่งขันเรื่องของตัวรถเนี่ยแข่งยังไงได้บ้างครับมีอะไรมาสู้
พี่บอกอย่างนี้ละกันว่าเราต้องแบ่งเป็น2ส่วนนะคะคือส่วนของระยะสั้นและส่วนของระยะยาวนะคะ
ครับ อ่า
ในแง่ของตัวระยะสั้นแน่นอนอยู่แล้วว่าเราอาจจะต้องมีการเพิ่มในแง่ของตัวส่วนลดหรือแม้แต่ส่วนตัวโปรโมชั่นให้กับทางลูกค้านะคะเพื่อจะได้ลูกค้าให้มาอยู่กับเราได้ง่ายขึ้นนะคะภายใต้สงครามราคาอย่างที่เรารู้แล้วว่าส่วนตัวสงครามราคาเมื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อปีที่แล้ว
อืม อ่า อืม ครับ
หนักหนาสาหัสมากนะคะแต่พี่บอกได้เลยว่าเราสามารถที่จะมอบให้ระดับหนึ่งเท่านั้น
อืมใช่ครับพี่ อ่า
นะคะเราไม่สามารถที่จะมอบไปให้ได้มากนะเพราะว่าเราจะต้องกันงบประมาณส่วนหนึ่งไว้สำหรับในแง่ของการดูแลลูกค้าที่เป็นบริการหลังการขายเราจะไม่ใช่แค่ว่าเราจะลดราคาเพื่อให้ได้ยอดขายมา
อ่าอ่า
เราต้องเอาเงินตรงส่วนนี้ไปลงทุนในแง่ของตัว part distribution ก็คือในแง่ของตัวการบริหารจัดการอะไหล่
อืม อ่า
การ training นะคะในแง่ของตัว technician หรือว่าช่างเทคนิคของเรานะคะ
อืม
หรือแม้แต่ในแง่ของตัว facility ต่างๆในแง่ของการดูแลลูกค้า
อืม ครับ
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่ Great Wall ให้ความสำคัญมาก
โอ้โห
นะคะเราแข่งได้ระดับหนึ่งในแง่ของตัวสงครามราคาเท่านั้นค่ะ
ก็นี่ต้องบอกว่านะครับตัวรถเนี่ยวันนี้ก็คือเราปรับราคาให้มันพอแข่งขันได้
ค่ะใช่
แต่เราอาจจะไม่ได้เป็นรถที่ถูกที่สุดในตลาด
ไม่ใช่แน่นอน
แต่เราเป็นรถที่เรียกว่าเรามี Value add on อย่างเรื่องของการสวิตดูแลซึ่งวันนี้มันก็เป็นจุดอ่อนของหลายแบรนด์โดยเฉพาะแบรนด์ใหม่ที่หลายคนก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยหลังการขายโอเคไหม
ถูกต้อง ถูกต้อง ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างเหมือนที่ค่ายญี่ปุ่นเขาสร้างมาตรฐานมา
อืม
วันนี้ Great Wall กำลังสร้างตรงนั้น
ค่ะ ถูกต้องค่ะแล้วจริงๆแล้วพี่เชื่อว่าคนที่ซื้อรถเราไปนะคะจะเห็นคุณค่าของตัวรถเราว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆในแง่ของตัวเทคโนโลยีต่างๆที่เราใส่เข้ามาให้ในภายในตัวรถนะคะ
อ่า อ่า อืม ครับ
ตรงส่วนของตัวข้อเสนอต่างๆในแง่ของตัว after sale service หรือบริการต่างๆที่เราให้กับลูกค้าพี่เชื่อว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่ทำให้ลูกค้าเลือกรถเราขอบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเราไม่ใช่รถที่ราคาถูกที่สุดนะคะแต่พี่เชื่อว่าเราเป็นรถคันหนึ่งที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดค่ะ
อ่า ครับ อืม โอ้โหไหนๆก็พูดเรื่องขนาดนี้แล้วนะฮะเรื่องของหลังการขายแล้วอยากไปดูส่วนของหลังการขายขึ้นมาเลยนะฮะ
ค่ะ
พาไปดูหน่อยได้ไหมครับพี่
ได้เลยค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราเชิญไปเลยเดี๋ยวพี่พาไปด้านหลังเลย
ไปเลยนะครับพี่
ค่ะไป
ไปดูกันนะฮะ
แล้วนี่ก็คือนะคะส่วนของที่เราให้บริการหลังการขายกับลูกค้านะคะเป็นเวิร์กช็อปของหลังการขายของเราค่ะเวล
อ๋อนี่นะฮะส่วนที่เป็นหัวใจสำคัญที่บอกว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใช้โดยเฉพาะรถพลังงานใหม่หรือรถยนต์ไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมอยากจะถามพี่กิ่งหน่อยครับว่า
อืม
เอ้ยถ้าวันนี้เราจะได้ยินข่าวนะว่าทาง partner ของทาง GWM เองเนี่ยก็เห็นว่าโชว์รูมปิดตัวลง
ค่ะ อืม ค่ะ
มีก็คนบ่นเหมือนกันว่าเฮ้ยพอโชว์รูมปิดตัว service จุดมันน้อยลงบางทีจากจังหวัดนี้หายไปฉันต้องไป
ค่ะ อืม
ข้ามจังหวัดเนี่ยแล้วมันจะกลายเป็นจุดแข็งของแบรนด์ได้ยังไงพี่
ค่ะขอบอกก่อนเลยว่านะคะมันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะปกติธรรมดาของอุตสาหกรรมนี้ในแง่ของการที่
อ่าอ่า อืม
partner นะคะจะมีการเข้าและออกนะคะแล้วการย้ายแบรนด์ซึ่งอย่างที่เบลทราบนะคะว่าเรามีแบรนด์ใหม่ๆเข้ามาในประเทศเราค่อนข้างเยอะ
อืมครับ อืม อ่า ตัวเลือกมันเยอะอ่ะพูดง่ายๆ
เริ่มเยอะใช่ค่ะแล้วเราก็ต้องยอมรับว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยของเราเองเนี่ยอาจจะมีความเงียบเพราะฉะนั้นจะมี partner บางท่านนะคะบางรายก็ได้ออกจากแบรนด์ของเราไปนะคะแล้วไปเริ่มธุรกิจหรือบางรายนะคะออกไปแล้วอาจจะเป็นเพราะเหตุผลส่วนตัวไม่ได้ทำธุรกิจต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นเองอันนี้คือเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของทาง
อ่า
partner เราเช่นเดียวกันนะคะ
เขาก็รู้สึกไม่ทันใจเนาะตัว product ไม่เคลื่อนไหวออกมาน้อยเหมือนแบบค่ายมือถือนะคนก็จะพยายามหาแบรนด์ที่มันน่าจะตอบโจทย์
ใช่ ค่ะใช่ใช่
ทำธุรกิจนะคนทำธุรกิจเนาะก็หาโอกาสใหม่ๆแล้วพี่คิดว่าอะไรจะเป็นจุดแข็งที่ทำให้
ค่ะ
dealer ยังอยากอยู่กับพี่ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยคืออย่างที่เวลทราบว่า Great Wall Motor หรือ GWM เนี่ยคือเป็นแบรนด์ที่มี one price policy
อืม
นะคะซึ่งเราขายราคาเดียวโปรโมชั่นเดียวกันทั่วประเทศ
อืม
dealer หรือ partner ของเราเนี่ยคือไม่ต้องสต็อกของ Great Wall Motor จะเป็นคนที่สต็อกของเพราะฉะนั้นคือตัว partner ของเราเนี่ยนะคะจะทำหน้าที่แค่ให้บริการกับลูกค้าในแง่ของการ
อ๋อ
test drive ส่งมอบรถนะคะมีน้อง IM ที่คอยให้บริการในแง่ของการให้ความรู้เกี่ยวกับตัวสินค้า
อ่า อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นคือทุกคนนะคะจะไม่ต้องมีการสต็อกรถ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยคือเรามี partner อยู่ทั่วประเทศประมาณ 68 แห่งนะคะแล้วตัวกลยุทธ์ในแง่ของการขยาย partner ของเราคืออย่างแรกคือ
อืม
เราจะเอา partner เดิมนะคะในแง่ของการขยาย outlet เพิ่มมากขึ้นนะคะ
อ่าก็คือขยายพื้นที่ให้กว้างขึ้นก็ไหนๆคนที่มีอยู่แล้วก็ทำให้เขาแข็งขึ้น
ใช่เพราะเรา ถูกต้องค่ะ
แข็งแรงขึ้น
เพราะเราทราบแล้วว่าในแง่ของการวิสัยทัศน์ในการดำเนินธุรกิจเราเหมือนกันนะคะไม่มีการของการตัดราคาหรือมอบข้อเสนออะไรยังไงเข้าไปเพิ่มเติม
อ่า โอ้โห เขาเรียกว่าธรรมชาติคัดสรรนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันหน่อยนะฮะในส่วนของ
ค่ะ
service ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับ
ค่ะ
ทีนี้พอเมื่อกี้เราพูดถึงฝั่ง dealer และโชว์รูมแล้วนะครับทีเนี้ยผมก็เลยอยากจะรู้นะฮะในเรื่องของ
ค่ะ
service ซึ่งวันนี้มันพูดถึงปัญหานะอย่างรถพลังงานใหม่โดยเฉพาะรถ EV เนี่ย
อืม
ปัญหาตอนนี้เยอะมากก็คือเรื่องของหลังการขายเพราะว่ามันไม่เหมือนรถทั่วไปที่ไปหาอู่ซ่อมได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้หลายคนที่จะใช้รถ EV เนี่ยเขาดูเรื่องหลังการขายเป็นหลักเลย
ค่ะ
ว่าเฮ้ยเขามีอะไรพร้อมไหมบางค่ายก็รอเป็นเดือนซื้อรถไปฉันอยากประหยัดน้ำมัน
อือฮึอือฮึ
ฉันต้องมานั่งผ่อนกุญแจ 2-3 เดือนเพราะรออะไรแล้วจะไปหาที่ไหนซ่อมนี่คือปัญหาหนักเลยนะตอนนี้
ค่ะ โอเคพี่ขอบอกอย่างนี้ก่อนแล้วกันว่าสำหรับ Great Wall เนอะเราเป็นแบรนด์ที่ให้ความสำคัญกับบริการหลังการขาย
ครับ
ตั้งแต่วันแรกที่พี่เข้ามาทำงานที่นี่คือผู้บริหารให้นโยบายอย่างชัดเจนนะคะว่าเราต้องเน้นความพึงพอใจของลูกค้าและเราต้องเน้นลูกค้าเป็นศูนย์กลางของการดำเนินธุรกิจของเรา
อ่า ครับ อ่า
เพราะนี่คือความยั่งยืนของการดำเนินธุรกิจเพราะฉะนั้นในทุกๆวันเราจะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องปัญหาของลูกค้านะคะตั้งแต่ day one จวบจนถึงวันนี้ค่ะเพราะฉะนั้นคือไม่ว่าจะมีลูกค้าที่ร้องเรียนไปผ่านตัวโซเชียลมีเดีย
อ่า อืมอืม อ่า
เข้ามาทาง call center เราจะมีการ meeting นะคะกับผู้บริหารระดับสูงในทุกๆ week นะคะเพื่อดูว่า progress ของแต่ละอันเป็นยังไง
อืมอืมอืมครับพี่ครับพี่ อืม
รวมถึงนะคะในแง่ของการพัฒนาปรับปรุงบริการหลังการขายทางด้าน part นะคะทางด้านอะไหล่ยอมรับค่ะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะทำได้ไม่ดีเนื่องจากตรงส่วนของตัวประชากรของตัวรถเราเนาะเพราะฉะนั้นในแง่ของการ
ครับ โตเร็วอ่ะพูดโตเร็ว
forecast นะคะในแง่ของการ forecast ตรงส่วนของตัวอะไหล่เนี่ยเราอาจจะยังทำได้ไม่ดีแต่ในปัจจุบันนี้พี่เชื่อว่านะคะเราทำได้ดี
อ่า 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 โอ้โห
ในระดับหนึ่งในแง่ของตัวอะไหล่นะคะที่เรามีการบริการนะคะแล้วเก็บอะไหล่ได้เป็น
อืม อ้าว
fast moving เนี่ยเก็บไว้ในตัวปริมาณมากถึง 3 เดือน
3 เดือน
stock level คือ 3 เดือนนะคะแล้ว part fill rate ของเราคือมีมาตรฐานอยู่ที่
ครับอ่ะ
95%
โอ
เพราะฉะนั้น้คือเราต้องปรับปรุงตรงนี้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นเรื่อยๆทุกวันนี้เราทำได้แล้วนะคะแต่สำหรับเรามันยังไม่ดีพอนะคะดังด้านหลังเนี่ยคือเวลก็จะเห็นว่าเรามีตรงส่วนของตัวแบตเตอรี่ของตัว
โอ้ อ่ะ
Ora Good Cat นะคะ
ขอดูหน่อยนะฮะขอดูหน่อยนะครับไหนๆก็มาดูแล้วนะฮะจะได้เห็นกันว่านี่เราเห็นลังตรงนี้นี่คือลังแบตเตอรี่
ค่ะ ค่ะ ของ Ora
คือส่วนที่หลายคนกังวลนะฮะป้าข้างบ้านกังวลนะครับคนที่ใช้ไม่ได้ใช้รถ
ค่ะ <laughs>
EV ก็กังวลนะเพราะกำลังดูรถ EV อยู่เขาก็ถามว่า
ค่ะ
เวลาแบตพังแบตเสียมันอยู่ข้างล่างเนี่ยมีอะไหล่หรือเปล่านี่คือก็มีอะไหล่ให้ดูนะครับนี่ก็
อืม ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นของน้องแมวจีนนะคะแต่สำหรับของตัวน้องแมวไทยอันนี้คือบอกเวลได้เลยว่าไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเรามีโรงงาน
โอ้ นี่
S-Volt นะคะที่ผลิตอยู่ในประเทศไทยแล้วเพราะฉะนั้นคือไม่ต้องห่วงในแง่ของตัวการ
อ่าอ่าอ่า
supply
ครับ
นะคะในแง่ของตัวแบตเตอรี่นะคะหรือแม้แต่ตรงส่วนของตัว
อ่า อ่า
part อื่นๆซึ่งเราจะพยายามที่จะทำให้มันดียิ่งขึ้นไปละกัน
ครับอืม
นอกจากนี้ในแง่ของตัวทักษะนะคะของตัว technician คุณภาพของทางช่างเทคนิคของเรา
อ่า ช่างที่ต้องซ่อมอ่ะ
ใช่ที่ต้องซ่อมเรามีการจัดตั้ง training center และมีคอร์สนะคะที่เข้มข้นในการ
อ่า
training
อ่
สำหรับตัวช่างเทคนิคของเรานะคะเพื่อให้มั่นใจได้ว่าเขาจะมีความรู้และทักษะในการซ่อมรถของลูกค้า
เขาเรียกว่าซ่อมแล้วจบ
นะคะ ซ่อมแล้วจบ
มาจบมาแล้วคือที่นี่ทำได้ไม่ต้องไปหาข้างนอกแล้ว
ค่ะ ค่ะซึ่งเราต้องพยายามในแง่ของการเหมือนกับว่าแบบว่าพัฒนาตรงนี้ให้มันมากยิ่งขึ้นไป แล้วจริงๆนอกจากนั้นนะคะเวลในแง่ของตัวอู่สีเนาะเวลาลูกค้าเกิดอุบัติเหตุนะคะก็ต้องทำสีเนาะ
ครับ อู่สี ครับ
Great Wall Motor เป็นแบรนด์จีนแบรนด์แรกถ้าไม่นับกับแบรนด์ที่เข้ามาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะแบรนด์ที่เข้ามาช่วงแบบเป็นแบรนด์แรกที่มี
อืม ครับ อืม
Certified Body and Paint
โอ
หรือเป็นอู่ซ่อมตัวถังและสีมาตรฐานภายใต้มาตรฐานของ
้ ครับ
Great Wall Motor แล้วนะคะตอนนี้เรามีทั้งหมด
เรามี
8 แห่งละ
8แห่ง
8 แห่งแล้ว
รวมที่นี่ด้วยไหมฮะ
รวมที่นี่ด้วยค่ะ แล้วอีกในปีนี้เราจะมีขยายไปตามต่างจังหวัดนะคะจะมีเพิ่มอีก
อืม
4 แห่งรวมเป็น 12 แห่งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคือลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะวางใจได้แหละว่าในแง่ของตัวมาตรฐานนะคะของการซ่อมสีและตัวถังเนี่ยของเราจะเป็นมาตรฐานเดียวกัน
โอ้ ครับ อืม ครับ โอ้โหนี่นะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้หลายคนมั่นใจและตัดสินใจนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของดังการขายและการมีอะไหล่รับรองรวมทั้งอู่ซ่อมสีตัวถังด้วยซึ่งเดี๋ยวผมจะแอบแวบไปดูตรงด้านหลัง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋ออยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังเลย
เดี๋ยวขอไปดูหน่อยนะครับป่ะ
ค่ะ ค่ะและอันนี้ก็คือตัวส่วนหนึ่งนะคะของอู่สีซ่อมตัวถังและสีของเรานะคะอันนี้คือกำลังจะรอพ่นสีอยู่ตัว Haval
โอ้งานเคลมเตรียมจะพ่นสีหมดเลยนะครับ
ใช่ใช่ก็เลยแบบว่าแบบเอากันชนออกมาก่อนนะคะเดี๋ยวเตรียมพ่นตัวนู้นนะคะค่ะ
กำลัง
ส่วนด้านนี้นะคะก็คือเป็นเตรียมคงทำเสร็จแล้วนะคะแล้วก็คงเตรียมประกอบของน้อง Ora Good Cat สีเขียวพิตาชิโอเนาะ
โอ้โห สีนี่แบ๊วมากเลยนะฮะต้องบอกว่าสีนี่ชื่นชอบนี่อยากให้ไปดูนะฮะกันชนเนี่ย
ระบบไฟเยอะมากเนาะ
คือมันมีเซนเซอร์สายไฟเยอะมาก ผมชอบที่พี่กิ่งบอกนะว่าการ training ช่างเนี่ย
อืม
มันไม่ได้เหมือนรถยนต์เมื่อก่อนนะถ้าเป็นรถน้ำมันเนี่ยคือแค่ถอดกันชนพ่นสีจบแต่อันนี้มันมีสายไฟมันมีสัญญาณมันมีเซ็นเซอร์มันมีมากกว่านั้น
ค่ะ เรื่องระบบไฟฟ้าเรื่อง
ซึ่งมันต้องมีคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ
ต้องค่ะถูกต้อง
มันไม่ใช่ใครก็ทำได้
ใช่ซึ่งเราเน้นหนักเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของตัวคุณภาพและทักษะของช่างเพราะว่าเราได้รับเสียงจากลูกค้ามานะคะว่าโอเคในแง่ของตัวทักษะตอนแรกๆที่เราเข้ามาเลยเนี่ยคือ
อืม
เราอาจจะยังไม่ได้มีมาตรฐาน
อืมอืม
นะคะที่สูงขนาดนั้นแต่ตอนนี้เราเชื่อมั่นค่ะว่าในแง่ของตัวช่างต่างๆของเราเนี่ยคือได้รับการ
ครับ
training นะคะแล้วเราก็มั่นใจนะคะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยคือช่างของเราทุกคนได้รับความรู้และมีทักษะนะคะในแง่ของการดูแลลูกค้าหลังการขายให้เป็นอย่างดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะที่ได้มาพูดคุยนะได้คำตอบจากคำถามที่หลายคนอยากรู้นะครับได้มาคุยกับทางผู้บริหารของ Great Wall Motor อย่างพี่กิ่งนะครับอยากถามคำถามนะครับคำถามที่ผมว่าสำคัญมากๆเลยนะเป็นคำถามได้ท้ายนะเรื่องความเชื่อมั่น
ค่ะ
เชื่อว่าหลายคนก็เห็นข่าวนะก็ระส่ำระสายในความเชื่อมั่นของแบรนด์ GWM นะครับหรือ Great Wall Motor ในประเทศไทยพี่กิ่งมีอะไรอยากจะบอกกับทางผู้บริโภคนะทั้งคนที่ใช้รถอยู่แล้วหรือคนที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวของ Great Wall Motor กำลังเล็งๆอยู่แต่ยังไม่มั่นใจ มีอะไรอยากจะบอกพวกเขาบ้างครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าเมื่อปีที่แล้วนะคะผู้บริโภคหลายคนหรือลูกค้าหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ้ยทำไมเราถึงเงียบนักเราไม่เห็นมี Product ใหม่ๆอะไรที่มันปังๆนะคะเหมือนกับแบรนด์อื่นบ้างนะคะอยากบอกว่าสำหรับลูกค้าอาจจะมองว่าเราเงียบนะคะแต่สำหรับคนทำงานภายในของเราเนี่ยคือเราเป็นปีที่ดีมากๆสำหรับเราในแง่ของการที่เราได้มีโอกาสที่จะวิเคราะห์นะคะหาสาเหตุของปัญหาว่าปัญหาเรามีอะไรบ้างและเราวางแผนในการแก้ไขปัญหานะคะเหมือนกับว่าเราหยุดเพื่อวิเคราะห์ตัวเราเองและเพื่อมาแข่งขันเพิ่มเติมในปีนี้ค่ะ
ก็เรียกว่าย่อเพื่อกระโดด
ย่อเพื่อกระโดดใช่
แสดงว่าปีนี้จะกระโดดแล้ว
ปีนี้เราจะกระโดดเรามีตรงส่วนตัวกลยุทธ์หลายอย่างนะคะที่จะเข้ามาแข่งขันภายในปีนี้เนาะ
ครับ มีอะไรบ้างครับพี่ปีนี้
ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของตัวด้าน Product ใหม่นะคะเราจะมีการนำตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาเสริมทัพนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นย่อยของตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะคะของ
อืม
TANK 300 TANK 500นะคะรวมถึงตรงส่วนตัว Poer Sahar นะคะและตรงส่วนของตัวรถยนต์ที่เป็น Haval H6 เนอะ
อืม
เรามีตรงส่วนตัวรุ่น Minor Change นะคะเป็น MY 2025 เข้ามาตอบโจทย์ลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะมีการปรับเปลี่ยนนะคะและอัปเกรดอะไรหลายอย่างที่บอกเลยว่าตัวรุ่นนี้เนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สมควรจับตามองนะคะในแง่ของตัวสินค้า
อืม เป็นรถขายดีอยู่แล้ว H6
ใช่
Ora Good Cat
ใช่ค่ะพูดแค่ก็อาจจะมีในแง่ของเพิ่มกิมมิคนะคะอาจจะมีสีสันหรือมีเครื่องแต่งอะไรเข้ามากรุบกริบกรุบกริบ
อ่า เขาเรียกว่าสายสาวกชอบรถน่ารักอดใจรอมาแน่นอนมีของใหม่
ค่ะอาจจะมีความสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นหรืออะไรมากขึ้นเจาะเอาใจกลุ่มลูกค้าผู้ชายด้วย
ด้วยนะครับ
ค่ะใช่
และราคาปีนี้จะแรงไหมพี่
ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าราคาของเราไม่ใช่เป็นราคาที่ถูกที่สุดแต่กิ่งเชื่อว่ารถยนต์ของตัว GWM เป็นรถยนต์ที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแบรนด์หนึ่งค่ะ
ก็คือแข่งขันได้
เพราะฉะนั้นคือเราจะมีการ realign ตรงส่วนของตัวราคานะคะให้มีการแข่งขันได้ภายใต้สถานการณ์การแข่งขันในปัจจุบันนี้
โอเคนอกเหนือจาก
นะคะ
product แล้วมีอย่างอื่นเพิ่มไหมฮะ
ตรงส่วนของตัวด้านการขายนะคะเราจะทำงานและการร่วมกันใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นกับทาง
ครับ
Partner Store ของเราเพื่อในแง่ของเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานนะคะ
อืม
แล้วมีการให้ Know How เข้าไปช่วยไกด์นะคะหรือสนับสนุนในแง่ของการทำการตลาดนะคะในแง่ของการหาลูกค้านะคะหา prospect หรือทำกิจกรรมทางการตลาดให้มากยิ่งขึ้น
อ่า อืม
นะคะและในขณะเดียวกันเราก็ต้องหา partner นะคะเข้ามาร่วมงานกับเราให้มากยิ่งขึ้นเพื่อดูแลลูกค้าได้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นค่ะ
คือจะเน้นเรียกว่าเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณเพราะว่าปีที่แล้วว่าปิดเขาเรียกว่าเหลือน้อยลงแต่เรา support ในสิ่งที่มีอยู่
เราเน้นคุณภาพ เหลือน้อยลง
dealer ที่มีอยู่ให้แข็งแกร่งมากขึ้น
ค่ะ ให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
อ่า
ค่ะใช่
งั้นสุดท้ายผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของหลังการขายหรือเปล่าพี่
ถูกต้องค่ะขอเน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าบริการหลังการขายเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากๆและจะเป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่างระหว่างแบรนด์เรากับแบรนด์อื่นนะคะ
อืม โอ้โห
แล้วลูกค้าสำหรับเราเราบอกเลยค่ะว่าเราโชคดีที่เรามีลูกค้าที่ดีนะคะเป็นลูกค้าที่รักแบรนด์เรานะคะเพราะฉะนั้นเราอยากที่จะดูแลลูกค้าในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นในแง่ของตัวการบริหารจัดการอะไหล่นะคะการ
อืม
training นะคะพนักงานที่เป็นช่างเทคนิคของเรานะคะหรือแม้แต่การสร้างนะคะศูนย์มาตรฐานของตัวซ่อมตัวถังและสีนะคะและที่สำคัญคือในแง่ของคุณภาพและมาตรฐานของการดูแลลูกค้า
ครับ อ่า
ไม่ว่าลูกค้าจะมีปัญหาอะไรเราต้องเข้าไปช่วยเหลือนะคะดูแลรับฟังใส่ใจด้วยความโปร่งใสและยุติธรรมค่ะเวล
ครับ โอ้โหสุดยอดมากนะครับแล้วถ้ามีแผนที่เรื่องของการหลังการขายที่จะกระจายให้มันทั่วถึงบ้างไหมมีตรงไหนโชว์รูมจะเปิดเพิ่มไหมพี่
จริงๆแล้วเนี่ยในปีนี้นะคะเราจะมีการเปิดเพิ่มอีกหลายโชว์รูมนะคะแล้วเร็วๆนี้เราจะมีตรงส่วนของตัวศูนย์ที่เป็นชลบุรีนะคะแล้วตัวขอนแก่นนะคะ
ชลบุรี
ใช่เข้ามาแล้วค่ะ
โอ้โห แล้วถ้าคนบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้อยู่ในพื้นที่มันสะดวกมันไม่ได้มีสาขาในตรงจังหวัดนั้นพี่จะทำยังไงตรงนั้น
อืม ตรงนี้จริงๆแล้วเรามีบริการที่เรียกว่า Mobile Service นะคะหรือว่า Pick Up and Delivery ที่ลูกค้าสามารถที่จะกดจองในแอปพลิเคชันได้นะคะในแง่ของการที่เรียกทางช่างเทคนิคนะคะไปบริการถึงสถานที่หรือที่ที่ลูกค้าสะดวกนะคะหรือแม้แต่ตรงส่วนของตัวให้เราไปรับรถของลูกค้าเข้ามารับบริการภายในศูนย์บริการของเราได้ค่ะ
ครับ เขาเรียกว่าเป็นการปิดจุดอ่อนนั้นในช่วง transit ในช่วงที่กลับมา
ถูกต้อง
แข็งแกร่งอีกครั้งสร้างฐานใหม่นะครับโอ้โหที่เรียกว่าช่วงปรับฐานจริงๆนะของ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
Great Wall Motor สุดท้ายนี้นะครับผมว่าคำถามที่ใครหลายคนอยากจะรู้มากที่สุดนะครับว่าในระยะยาวแล้วหลังจากนี้อีก
อืม
3-5 ปี Great Wall Motor คิดว่าจะอยู่ไหมหรือว่าจะยังไงต่อครับมีแผนจะอยู่ยาวแค่ไหนเนี่ยกลัวลอยแพมากเลยละคนกลัว
ค่ะ ขอยืนยันนะตรงนี้เลยนะคะว่าสำหรับแบรนด์ Great Wall Motor เนี่ยเราไม่ได้มอง 3-5 ปีนะคะเรามองเป็น 10 ปี 20 ปี 30 ปีในการอยู่คู่กับคนไทยไปหลายลูกค้าหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้แบรนด์อื่นก็พูดกันอย่างนี้แต่สำหรับแบรนด์
ครับ
Great Wall เนี่ยเราเชื่อว่าทางวิสัยทัศน์ของผู้บริหารที่เมืองจีนเองนะคะรวมถึงในแง่ของการนำ partner ต่างๆเข้ามาตั้งโรงงานผลิตแล้วมาลงทุนในประเทศไทยสร้างงานสร้างรายได้ในประเทศไทยเราไม่ไปง่ายๆแน่ๆนอนค่ะ
เขาเรียกว่าเดี๋ยวไม่อยากชวนเพื่อนมาตายนะถ้าชวนมาลงแป๊บเดียวมาตายซะเปล่าๆฉะนั้นวันนี้คือเราก็มีคนอื่นมาด้วยมีทีมมีพันธมิตรมาด้วยอันนี้คือสิ่งสำคัญและเป็นการตอกย้ำว่าประเทศไทยวันนี้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
Great Wall Motor ไม่ได้มาเล่นๆมาจริงจังนะครับเดี๋ยวเราต้องมารอดูติดตามผลงานของ
ค่ะ
Great Wall Motor ประเทศไทยในปีนี้กันต่อไปนะครับ
ค่ะ
เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะฮะที่เรามาพูดคุยนะฮะแบบ Exclusive กับผู้บริหารของ GWM หรือ Great Wall Motor นะครับว่ายังไหวอยู่ไหมไปต่อยังไงดีนะครับก็หวังว่าจะได้คำตอบยังไงวันนี้ขอบคุณพี่กิ่งนะครับที่ให้เวลามาตอบคำถามในสิ่งที่หลายคนอยากรู้และสร้างความมั่นใจ
ค่ะ หาเวลาพี่ยากมากเลย <laughs>
โอ้โหนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นคำถามที่รอดเท้านิดนึงแต่หลายคนอยากรู้จริงๆขอบคุณจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณเวลด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วมาติดตามกันดูตอนหน้าว่าจะเอาอะไรนำเสนอกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ